สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับเข้าคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Facebook กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับชื่อเดียวกันนะครับ Think Curve คิดไซด์โค้งใน TikTok ก็ชื่อเดียวกันแล้วก็เว็บไซต์ thinkcurve.co ตอนนี้ทุกช่องทางอยู่บนนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพลงด้วยนะครับ Light Seeker นะครับแอบโปรโมทหน่อย ทีมงานจะว่าเดี๋ยวตัดท่อนนี้ทิ้งอีกเพลงกำลังดังนะครับตอนนี้โอ้โหยอดวิวนี่ขึ้นแบบคนละทิศคนละทางกับคิดไซด์โค้งเลยก็ฝากติดตามด้วยกันคนก็ถามมันเยอะนะครับบอกพี่เจไปทำอะไรก็เดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันค่อยมาเปิดให้ดูวันนี้เนี่ยจะเข้าเรื่องของไทยลีกที่ดันมีข่าวใหญ่มากๆนะครับกับดีลของชนาธิป สรงกระสินธ์ ข่าวมันก็ไม่รู้หลุดมากันยังไงเนาะเพราะว่าตอนแรกก็แกว่งไปหาอินเนสตาสุดท้ายเนี่ยอันนั้นมันคือข่าวที่ โอ้โห คือลงไปเนี่ยมันก็ฮือฮาแต่สุดท้ายเนี่ย พอมันไม่เป็นจริงเนี่ยมันก็เงียบหายไป เรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าก็มีโอกาสที่จะ ได้รู้ข้อมูลมาซึ่งมันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องเข้าใจสถานการณ์ของมันแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยก็อยู่ที่การเจรจาระหว่างทางฟรอนตาเล่และก็สโมสรในไทยนะครับใครพร้อมก็ดูคลิปนี้ stay tuned ไปเรื่อยได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์กันเยอะด้วย เอาเรื่องแรกก่อนครับเรื่องของท่าเรือกับดีลของชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าเป็นสมาชิกรายใหม่ของการท่าเรือนี่ก็เป็นคนที่6แล้วนะครับที่ท่าเรือเสริมเข้ามาอย่างเป็นทางการก็เล่นอยู่ในดิวิชั่น4ของโปรตุเกสซึ่งดิวิชั่น4เนี่ยคุณก็ไปนับเอาเองแล้วกันมันก็แทบจะเป็นนอกลีกอะถ้าเทียบกับบ้านเราคุณภาพสนามแข่งขันต่างๆเนี่ยยังไงมันก็สู้การกลับมาเล่นในบ้านเรากับลีกระดับสูงไม่ได้แต่มันจะได้เรื่องนึงคือประสบการณ์การใช้ชีวิตความอดทนภาษาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เด็กไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องที่เป็นจุดแข็งเหมือนที่เจษเนี่ยมีแต่การกลับมาของเจษเนี่ยนะครับจะต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะแน่เพราะว่าในข่าวคนก็ค่อนข้างคาดหวังก่อนหน้านี้นะครับว่ามาแล้วต้องดีแน่ๆเราก็เห็นกันแล้วว่าในทีมชาติเนี่ย ชยพิพัฒน์ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการตัดเกมเป็น defensive midfield ขนาดแท้แต่พอจะเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ที่เป็นบอลที่ต้องออกบอลดีตัดบอลแล้วเนี่ยเล่นเกมรุกทันทีเนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาในการที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองกับทีมใหญ่อย่างการท่าเรือซึ่งมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะกองกลางก็เป็นนักเตะไทยชั้นดีและก็เป็นนักเตะต่างชาติที่ผลงานดีด้วยที่เสริมเข้ามาใหม่เนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับความจริงตรงจุดนี้นะครับซึ่งทีมของชยพิพัฒน์เนี่ยนะครับชื่อทีมอะไรนะผมจำไม่ได้น่าจะเป็นปายเอียนะหรือปายเอนเซ่เรียกไม่ถูกทีนะครับก็เป็นทีมที่อยู่บนเกาะเล็กๆของโปรตุเกส นักเตะเนี่ยก็จะมีอาชีพหลักคือทำประมงทำฟาร์มซึ่งเงินเดือนของชยพิพัฒน์ที่นั่นเนี่ยนะครับก็ได้หลักหมื่นบาทคราวนี้ ไม่มีดีลของสโมสรไทยลีกอื่นๆมา ก่อนหน้านี้นะครับชัดเจนเนี่ยคือ ท่าเรือ ยื่นข้อเสนอเพราะว่ามาดามแป้งก็คุ้นเคยจากตอนที่เป็นผู้จัดการทีมชาติชุดซีเกมที่เวียดนามซึ่ง ชยพิพัฒน์เนี่ยก็ติดในทีมชุดนั้นด้วยมาโน่โพกิ้งก็เป็นกุนซือ ก็หวังว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนักเตะแดนกลางในอนาคตคืออยากจะสร้างทีมไปด้วยก็เลยไปดีลชยพิพัฒน์มาเงินเดือนที่ได้จากการท่าเรือเนี่ยก็ปิดดีลที่ประมาณสัก 220,000 บาทต่อเดือนนะครับก็ถ้าเทียบกับตอนเคสของเบนจามินเดวิสเนี่ยเบนจามินเดวิสอาจจะได้เงินเดือนเยอะหน่อยเพราะว่าตอนมาจากออกฟอร์ดเนี่ยก็มีเงินส่วนต่างส่วนหนึ่งที่ท่าเรือต้องจ่ายแล้วก็ออกฟอร์ดก็จ่ายสมทบด้วยซึ่งเบนจามินเดวิสเนี่ยก็รับอยู่ที่เดือนละ 450,000 ตอนนั้นกับท่าเรือนะครับแต่ไปเล่นกับทางชลบุรีเนี่ยก็ไม่ถึงละคือมันต้องวัดกันที่ผลงานเลยถ้าผลงานดีเด็กพวกนี้จะกลับเข้าสู่ระบบ ซึ่งจะเรียกราคาได้แน่นอนแต่วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจของฟุตบอลไทย คือมันไม่ได้ฟู่ฟ้าเหมือนเดิมฟองสบู่มันแตกเงินเดือนนักเตะจะถูกลดลงอย่างแน่นอนไม่มีขึ้นค่าเซ็นไม่มีแบบโอ้โหให้ทีละล้าน2ล้านไม่มีหรอกครับเดี๋ยวนี้ค่าเซ็นเนี่ยผมฟังมานะครับส่วนใหญ่ถ้าใครเซ็นปุ๊บเนี่ย ได้ค่าเซ็นเดือนครึ่งก็หรูแล้วหมายถึงว่าจะมีค่าเซ็นสัญญาแยกต่างหากจากเงินเดือนที่จะรับทุกเดือนเนี่ยจะได้ค่าเซ็นสัญญาก็จะตีเป็นสมมติว่าคุณได้เงินเดือน 500,000 บาทค่าเซ็นได้1เดือนก็คือคุณได้ค่ากินเปล่าเนี่ยแค่นั้นคือ 500,000 หรือเดือนครึ่งก็อาจจะเป็น 750,000 ถ้าเงินเดือนคุณ 500,000 บางทีมจ่ายค่าเซ็นครึ่งเดือนด้วยครับมันเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องจริงของวงการฟุตบอลไทยณขณะนี้ที่เราต้องยอมรับว่ามันสวยแต่ภาพแต่ณวันนี้ผู้บริหารหลายทีมเริ่มปรับตัวแล้วครับเพราะรู้ว่ามันจะไปกันไม่ได้มันจะล้มทั้งระบบก็ถือว่าเป็นการ set zero แล้วกันแล้วก็เป็นโอกาสของเด็กรุ่นใหม่ที่มาแล้วเนี่ยก็ ต้องรับเงื่อนไขเงินเดือนด้วยไม่ใช่ว่าคุณมาจากยุโรปแล้วโอ้โหผมจะมารับเรียกที 300,000 400,000 อันนั้นมันไม่ใช่แล้วในยุคนี้เนี่ยคนทำบอลเขาก็รู้แล้วนะครับว่าคุณภาพของเด็กขนาดไหนสามารถที่จะ เล่นได้แล้วมูลค่ามันจะไปภายในกี่ปีอะไรเงี้ยก็ต้องลองกันดูนะครับนี่ก็เป็นดีลของชยพิพัฒน์ก็นำมาเล่าให้ฟังเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับส่วนทางฝั่งของต่อพิฆาต พีทีประจวบนะครับในช่วงที่กำลังควานหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนะครับหลังจากที่เสียในด่าน3คนรวดเลยคือฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ย อันนี้จำยอมเพราะยืมเขามาใช้ BG ก็เอากลับไปเป็นมือหนึ่งเพราะว่าฉัตรชัยก็ฟอร์มดีอยู่แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอกาสเป็นของกิติพงศ์พอฉัตรชัยมาอยู่กับ BG เนี่ยคือเราเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพของฉัตรชัยอยู่แล้วบอยก็โชว์ให้เห็นว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ character เกมรับของประจวบมันดู แน่นขึ้นจังหวะการออกบอลการเล่นโต้กลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นและประจวบก็รอดตกชั้นซึ่งส่วนสำคัญเนี่ยก็มาจากผู้รักษาประตูคนนี้เหมือนกันถึงแม้ว่าบางช่วงเขาจะบาดเจ็บไปก็ตาม จุดที่สำคัญที่สุดครับประจวบว่าคิดใหม่ทำใหม่เฮ้ยถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดีขึ้นคุณทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับผู้รักษาประตูที่เหลืออยู่อีก2คนด้วยนะครับก็เลยทำให้ผู้รักษาประตูของประจวบตอนนี้ไม่มีนะครับคือเป็นศูนย์เลยก็จะได้รัตนัยส่องแสงจันทร์ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ไปอยู่กับทางประจวบมือหนึ่งเนี่ยขาดเพราะว่าเพียวเองเนี่ยอาจจะยากหน่อยในการที่จะลุ้นขึ้นมือหนึ่งเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเกมลงแข่งขันในการท่าเรือสักเท่าไหร่ ก็เลยไปจบกับผู้รักษาประตูคนนี้ครับ พี่สารดอกไม้แก้วผมได้ข่าวมาไม่รู้ 100% หรือยังนะครับแต่ที่แน่ๆนายด่านในวัย39ปีคนนี้รุ่นเดียวกับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับแล้วก็เคยอยู่ด้วยกันสมัยเล่นที่ BC เทโรด้วยแล้วก็แยกย้ายกันมาพี่สารเนี่ยความชัดเจนกับนครราชสีมาเนี่ยโอ้ทุกคนนะครับบอกเลยตอนนี้คือใครมี offer มาแล้ว สามารถที่จะเซ็นสัญญาได้เลยเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะโคราชหลายๆคนเนี่ย ถ้าไม่มีสัญญาค้างอยู่เนี่ยยังไงซะเลือกย้ายทีมก่อนเพื่อความปลอดภัยในรายของพี่สารนะครับเจ้าตัวก็หมดสัญญาเรียบร้อยแล้วกับทางสวัสดิ์แคทนะครับนี่คือมือหนึ่งที่ผมคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเป็นตัวแทนของฉัตรชัยบุตรพรหมเรื่องประสบการณ์อันนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วก็รูปร่างก็ถือเป็นประตูที่รูปร่างดีสูงนะครับสูงกว่าฉัตรชัยด้วยแต่ประสบการณ์ทีมชาติเนี่ยอาจจะมีช่วงหนึ่งติดอยู่แป๊บเดียวนะครับก็เรียกไปซ้อมนั่นแหละในยุคของวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์ส่วนฉัตรชัยเนี่ยณปัจจุบันก็ comeback กลับมาติดทีมชาติแล้วด้วยในเกมอุ่นเครื่องตามไปทีมฟีฟ่าเดย์ล่าสุดแต่ถ้าพูดถึงความอุ่นใจกับฟุตบอลที่เป็น character เกมรับและก็ต้องเล่นที่จะต้องอยู่ในข่ายสุ่มเสี่ยงระหว่างหนีตกชั้นกับกลางตารางเนี่ย ผมว่าเหมาะสมกับการเอาพิสารดอกไม้แก้วไปซึ่งเราก็เห็นฟอร์มกับนครราชสีมาว่าเขาก็ช่วยทีมเซฟได้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดเล่นบอลกับเท้าบิวอัพเนี่ยอาจจะไม่ให้จุดเด่นของพิสารดอกไม้แก้วแต่เป็นดีลที่เหมาะสมนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าในตลาดประตูประสบการณ์สูงที่หมดสัญญาแล้วมีคลาสที่อยู่ในกลุ่มติดทีมชาติได้เนี่ย พิสารนี่แหละก็เป็นดีลที่เหมาะสมสำหรับ PT ประจวบนะครับส่วนอุทัยธานีก็ได้ประตูของประจวบนี่แหละครับไปมือ2อย่างเจ้าช็อปขวัญชัยสุขล้อมนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของอุทัยธานีซึ่งจะมีโอกาสเป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะครับคืออุทัยเนี่ยยังเหลือประตูหนึ่งคนนั่นคือบุญเกียรติวงศาแจ่มอยู่แล้วที่ยังอยู่ในสควอตที่จะถูกต่อสัญญาออกไป ในฤดูกาลหน้าซึ่งบุญเกียรติเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสควอตที่จะมาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางขวัญชัยสุขล้อมอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยการเล่นบอลเท้าที่ค่อนข้างจะดีของขวัญชัยเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อุทัยเนี่ยอาจจะลองเปลี่ยนแปลงดูในเรื่องของวิธีการเล่นแต่ว่าขวัญชัยก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างเพราะว่าเป็นประตูที่ตัวค่อนข้างเล็กนะครับส่วนหนึ่งคนที่ผมทราบมาเนี่ย อาจจะมีการ comeback กลับไปถิ่นเก่านั่นคือวัฒนาพลายนุ่มนะครับหลังหมดสัญญากับหนองบัวพิชยะซึ่งฝ่ายบริหารของอุทัยเนี่ย เท่าที่เคยฟังมานะครับไม่รู้ว่าใครบอกจำไม่ได้แล้วก็เหมือนกับติดต่อกันอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจบดีลได้หรือเปล่าวัฒนาเองก็ในวัยขนาดนี้ตัวเลขเยอะขึ้นนะครับเรื่องของอายุจำนวนเกมก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเยอะแยะมากมายนักอาจจะมีโอกาสลงเล่นในช่วงหลังๆช่วงที่ทีมกำลังลุ้นหนีตกชั้นสำหรับหนองบัวแต่กลับไปอุทัยเนี่ยผมว่าด้วยความคุ้นเคยนะครับที่นี้ก็เคยอยู่มาแล้วสมัยที่ออกจากเมืองทองไปก็ไม่น่าเป็นงานยากนะครับที่จะปิดดีลกันสำหรับวัฒนาไผ่นุ่มกับอุทัยธานีส่วนโค้ชใหญ่ครับที่จะคุมทีมไทยลีกก็ยังคงใช้โค้ชคนเดิมก็คือโค้ชโดภัทรพลนาประเสริฐนะครับกุนซือในวัย 29 ปีโอ้ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับซึ่งก็เป็นอดีตกุนซือของสมาคมกีฬาฟุตบอลชลบุรี แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยของโค้ชก้างณัฐพลแก่นสนด้วยตอนทำบอลหญิงทีมชาติชุดซีเกมแล้วก็ปีโอลิมปิกนะครับ ก็ถือว่าณตรงนี้เนี่ยเป็นกุนซือสายเลือดใหม่และผมก็มองว่าอุทัยเองก็คงเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการทีมประสบการณ์ของโค้ชก็ต้องให้เรียนรู้กันไปแต่ว่าณตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าคือถ้าใช้ pro license เนี่ยโค้ชโดยังไม่มีแต่ก็มีโค้ชโบ จักรพันธ์ปั่นปีซึ่งเซ็นสัญญาไปเป็นเหมือนผอ.สโมสรอยู่แล้วนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาก็เดินหน้ากันต่อสำหรับอุทัยธานีนะครับ อีกหนึ่งคนที่พูดถึงก็น่าจะจบดีลไปไม่มีปัญหานะครับสำหรับอิรฟานดอเลาะเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขาอยากจะปล่อยยืมตัวอยู่แล้วเพื่อให้โอกาสลงเล่นของปังเนี่ยมีเยอะขึ้นเพราะตอนนี้เลเวลทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์จากการฝึกซ้อมมาตั้งนานแล้วนะครับเจอต่างชาติชั้นดีมาตลอดแต่ไม่มีเกมเล่นเด็กจะไม่พัฒนาซึ่งอิรฟานแสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้จะเป็นตัวสำรองไม่มีชื่อในการลงแข่งขันหลายนัดกับบุรีรัมย์แต่ฟอร์มของเขาในทีมชาติกับซีเกมล่าสุดเนี่ยผมประทับใจมากนะครับแมตช์ฟิตไม่มีแต่คุณเล่นได้ขนาดนี้แล้วก็จังหวะการเคลื่อนที่การเปลี่ยนทิศทางต่างๆการออกบอล vision ในการเล่นจังหวะในการรุกแล้วก็รับเนี่ยผมว่าก็เป็นนักเตะที่มีคลาสค่อนข้างดีเลยแล้วก็อ่านสถานการณ์เกมดีฉลาดในการเลือกจังหวะในการเล่นถึงตรงนี้สัญญาชัดเจนสุดคือลำพูนนะครับที่ยื่นเข้าไปถ้าไม่ผิดพลาดผมว่า 99% นะครับปังเองก็จะเป็นสมาชิกใหม่ของลำพูนวอริเออร์ด้วยสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนหนึ่งคนนะครับอันนี้ก็ถ้าคิดว่าไม่ผิดพลาดเหมือนกันน่าจะปิดดีลกับลำพูนไปแล้วสำหรับปีโป้สิโรจน์ฉัตรทองนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ตอนแรกมีข้อเสนอมาจากลีกอินโดนีเซียแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ยังรอความชัดเจนของทีมในไทยอยู่แล้วก็จริงๆไม่ได้อยาก เดินทางไกลมากหรอกครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนเหมือนกันนะครับที่ offer มันเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะลงตัว กับวิธีการเล่นของทีมแล้วก็โอกาสในการลงสนามด้วยเพราะปีโป้เนี่ยช่วงหลังก็พอกลับมาเล่นกับนครราชสีมาจังหวะต่างๆมันก็ดูกล่าวมั่นใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายจะปิด job กับลำพูนได้จริงไหมสำหรับปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองเรื่องของฟุตบอลไทยลีก2มีฝากนิดหน่อยนะครับพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ในศึกไทยลีก 2 เนี่ยกลุ่มผู้บริหารที่รับไม้ต่อจากผู้บริหารกลุ่มของ BG เนี่ย ก็จะทุ่มนะครับเท่าที่ฟังมาตอนแรกคิดว่าเฮ้ยอาจจะทำแบบแค่เอาลุ้นอยู่รอดไปมาจะทุ่มเลยนะครับแล้วโค้ชเนี่ยสรุปแล้วก็ยังจะเป็นโค้ชจุนฟุกุดะนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นเหมือนเดิมที่ทำมาต่อเนื่องยุคของที่ BG บริหารจัดการนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้โค้ชจุนกำลังจะเข้าคอร์สเรียน pro license ซึ่งอันนี้ก็เหมาะสมนะครับเพราะว่า จะไปจ้างโค้ชใหม่ไปทำไมในเมื่อตรงเนี้ยถ้าคุณเคลม pro license แล้วเนี่ยคุณก็สามารถทำทีมได้ตามกฎของไทยลีกและฤดูกาลหน้าส่วนดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเพราะว่าผลงานในฤดูกาลก่อนกับเชียงใหม่ FC มันก็ถือว่าน่าผิดหวังมากๆนะครับแต่ผู้บริหารคงมี commitment อะไรบางอย่างคุยกันแหละข้อตกลงเพราะไม่งั้นเนี่ยคงไม่ใช้โค้ชจุนต่อส่วนนักเตะไทยที่ได้เข้ามานะครับผมก็ทราบมาว่าได้จักรพันธ์พรใสจากอยุธยายูไนเต็ดซึ่งตอนนี้จักรพันธ์นี่คือใจใจเลยนะตอนนี้จักรพันธ์เองก็ยังไม่สามารถที่จะเล่นฟุตบอลแบบเต็มกำลังได้นะครับแต่ก็เหมือนกลับมาแปรบอลอะไรได้แล้วนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่เล่นกับบอลได้ แต่ว่าทางเชียงใหม่ ให้ความเชื่อมั่นเซ็นไว้ก่อนเลยแล้วจักรพันธ์พรใสจะสตาร์ทด้วยการเป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนครับ ใจอย่างนี้เลยคือคุณเซ็นผมทำงานให้เลย ถึงแม้จะเล่นไม่ได้แต่ผมจะช่วยทีมในการเป็นผู้ช่วยแล้วพอหายเสร็จปุ๊บฟิตกลับมาก็กลับมาเล่นในฐานะผู้เล่นต่อได้เลยแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับคือเสกสิทธิ์ศรีใสงานนี้ก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะโอ้หลายทีมนะครับจริงๆเป็นเยาวชนของเมืองทองมาแล้วก็ถูกปล่อยยืมไปหลายสโมสรนะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเล่นในลีกรองซึ่งก็เป็นทีมที่ผมว่าคนไม่คาดหวังในยิ่งดีแล้วเตรียมทีมเร็วๆเชียงใหม่ FC ก็อาจจะกลับมาก็ได้นะครับผลงานก็อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าช่วงต้นซีซั่นจะเป็นยังไงส่วนศูนย์หน้าตัวใหม่ของบุรีรัมย์นะครับอย่างรามิลเชดาเยฟ ดีกรีทีมชาติอาเซอร์ไบจานเนี่ยในวัย 27 ก็หมดสัญญากับคาราบักอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้คลิปเราลงวันที่ 1 มิถุนายนก็น่าจะพูดได้แล้วว่า เขาก็พร้อมแล้วกับการเปิดตัวกับบุรีรัมย์ก็ได้ข่าวว่าเดินทางมาตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับและทุกอย่างก็ผ่านฉลุยและมีแผนจะเปิดตัวเป็นทางการวันที่ 1 กรกฎาคมครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยบุรีรัมย์จะมีเกมอุ่นเครื่อง pre-season และก็จะได้เห็นเขา ยืนชูผ้าพันคอหรือว่าชูเสื้อหรือใส่เสื้อบุรีรัมย์ในฤดูกาลใหม่ต่อหน้าแฟนบอลแน่นอนนะครับแต่ว่าหลังจากตรวจเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าเขาคงจะกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาอีกทีนึงในช่วง pre-season ซึ่งบุรีรัมย์จริงๆเนี่ยช่วงนี้นักเตะเขาก็พักจากโปรแกรมทีมชาติด้วยนะครับเพื่อจะรอเตรียมความพร้อมในศึก AFC Champions League แล้วก็ฟุตบอลไทยลีกที่จะเริ่มขึ้นในช่วงคาบเกี่ยวกันเลยนะครับไทยลีกเตะช่วงเดือนสิงหาแล้วก็ AFC Champions League เนี่ยก็เริ่มนะครับหลังจากนั้นไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเบนจามินเดวิสกันหน่อยนะครับ playmaker ในวัย 24 ปี ซึ่งก็เปิดตัวกับชลบุรี FC ในงานฉลามชลอวอร์ดผมเองก็เป็นพิธีกรในงานวันนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เบนอยู่ที่ภูเก็ตบ้านเกิดของเขาแล้วก็จะมีคิวมาตรวจร่างกายกับสโมสรวันที่8มิถุนายนตรวจผ่านก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจริงๆมันเซ็นได้หมดแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าตรวจร่างกายไม่ผ่านเนี่ยมันต้องมี option ในการยกเลิกสัญญาแต่ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเบนเองไม่ได้มีอาการเจ็บสะสมอะไรมาเลยนะครับแล้วก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันที่9มิถุนายนโดยเบนเดวิสเนี่ยจะใส่เสื้อหมายเลข22นะครับส่วนเทกูซังโค้ชของชลบุรีครับส่งทีมงานสตาฟโค้ชเช็คความพร้อมสนามฝึกซ้อมก่อนจะเริ่ม pre-season วันที่10มิถุนายนซึ่งมิสเตอร์อีชางนะครับซึ่งเป็น fitness trainer คุณวงทวัฒน์กันทรากรกิติซึ่งเป็นล่ามประจำสโมสรเนี่ยนะครับซึ่งก็เคยทำงานอยู่กับนักบอลหลายคนนะครับทั้งนิวธิติพันธ์ทั้งมุ้ยธีรศิลป์นะครับแล้วก็เคยเป็นล่ามให้กับเทกูซังอยู่แล้วตอน BG ในบางช่วงนะครับ ก็มากันหมดเลยเจ้าที่สโมสรชลบุรีด้วยประชุมหารือแผนการฝึกซ้อมกันและเดินทางไปตรวจสนามซ้อมเนี่ยครับละเอียดมากนะครับเทกุเช็คเลยครับทุกด้านพร้อมหรือเปล่าพื้นสนามเป็นยังไงห้องพักนักกีฬาสตาฟโค้ชอุปกรณ์การฝึกซ้อมต้องพร้อมนะเพราะว่า10มิถุนายนเนี่ยจะอัดฟิตเนสเต็มๆเลยซึ่งช่วงแรกเนี่ยนะครับวางโปรแกรมไว้ซ้อมช่วงเช้าเน้นเลยครับเตรียมร่างกายเอาระบบหายใจนะครับเอาความฟิตใส่นักกีฬาแล้วก็เทคนิคแท็กติกภาคสนามจะเริ่มซ้อมในวันที่20มิถุนายนเป็นต้นไปวางเป็นระบบเลยครับ10วันแรกเนี่ยอัดฟิตเนสเลยแล้วก็ตัวต่างชาติใหม่ของชลบุรีผมทราบมานะครับก็เห็นบอกเป็นกองกลางนี่แหละตัวเกาหลีเนี่ยจะเดินทางมา5มิถุนายนมาตรวจร่างกายทุกอย่างผ่านก็จะเปิดตัววันที่6มิถุนายนส่วนแนวรุกเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเล็งศูนย์หน้าเจลีกไว้มี2คนนะครับเรียกว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ซึ่งมันก็มีข้อมูลจากคุณศศิษย์สิงโตทองผู้จัดการทีมเนี่ยมีการโพสต์ข้อความบอกว่า bye bye ญี่ปุ่นการมาในครั้งนี้บอกได้สั้นๆว่าไม่มีวินาทีไหนที่ไม่มีความสุขเลยจะเก็บความทรงจำดีๆและความรู้สึกดีๆไว้ตลอดไปขอบคุณทุกๆคนที่ได้มาเจอกันในทุกวันทุกการเดินทางของศศิษย์มันคือความสุข คำถามส่งมาเยอะมากว่าต่างชาติและตัวเอเชียเนี่ยได้หรือยังคือใครบอกได้แค่ว่าปิดดีลต่างชาติและเอเชียหมดแล้วครับรอชมได้เลยจากเพจของสโมสรแบบนี้สนุกเดี๋ยวไปสืบให้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยตัวต่างชาติของชลบุรีจะว้าวจริงหรือเปล่านะครับเพราะในแผนเนี่ยเราคิดว่าชลบุรีเงียบมากแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วก็เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยคือเทกุเขาก็ list มาชลบุรีก็ list มาแล้วก็เอามาตัดนะครับเอามาคุยกันโดยที่เอา budget เป็นที่ตั้ง ตัวที่ โอเคถ้า budget ติดก็มาคุยกันว่าจะถัวเฉลี่ยยังไงเพื่อให้ได้นักเตะที่ดีที่สุดในโควต้าต่างชาติอาจจะใส่ไม่เต็มโควต้าก็ได้แต่ขอให้มีตัวคุณภาพจริงๆเพราะเด็กไทยของชลบุรีที่เป็นแกนเนี่ยประสบการณ์ก็สูงอยู่แล้วนะครับกับการเล่นล้มลุกคลุกคลานมา 2-3 ฤดูกาล ส่วนเรื่องนี้ครับก็พูดถึงกันหน่อยโพสต์ของคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาคุณฟลุ๊กผู้บริหารของราชันมังกรราชบุรีมีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับระบุว่าแปลกใจมากกับนักฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะที่อยู่ในลีกสูงสุดของประเทศที่มีสัญญากับสโมสรต้นสังกัดแต่ใช้เวลาที่สโมสรให้ไปพักเพราะว่ากรำศึกหนักมาตลอดทั้งปีไปเตะบอลเดินสายและก็มีข้อความวงเล็บว่าส่วนตัวเนี่ยชอบดูนะที่ตอนนี้เนี่ยนักเตะอย่างปทุมชูทองเล่นมันดูมีสีสันแบบถูกต้องแต่ล่าสุดเห็นมีเคสขาหักเอ็นไขว้หน้าขาดลองนึกภาพจักรพันธ์แก้วพรหมไปเตะบอลเดินสายมันคงแปลกๆนะหรือว่าคงโดนบุรีรัมย์ยกเลิกสัญญาไปตั้งนานแล้วแน่ๆหวังว่าทีมราชบุรี FC จะไม่มีนะครับ แบบนี้นี่สงสัยโพสต์มาเนี่ย อันนี้หรือไปเห็นนักเตะราชบุรีเตะหรือเปล่า หรือโพสต์มานี่ไปขู่นักเตะสะดุ้งเลยนะตัวเย็นเลยนะพอเจอข้อความอย่างนี้แต่เอาจริงครับในเรื่องของเคสบอลเดินสายเนี่ยจากข้อความของคุณธนวัฒน์เนี่ยผมแชร์มุมมองอย่างนี้ครับถ้าของราชบุรีเนี่ยไม่มีปัญหาก็จบไปเช่นราชบุรีจ่ายเงินเดือนเต็มปี เต็มทั้งปีนะ คือถ้าเงินเดือนมัน cover ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยผมว่านักเตะไม่ควรไป พูดตามหลักแบบแฟร์ๆเนาะเป็นสัญญาอาชีพแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานั้น สัญญาหมดแล้วเนี่ยนักเตะเป็นอิสระอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้คือในเคสเนี่ยผมว่าราชบุรีเขาก็คงโพสต์มาเพราะว่าเขาคงจะต้องรู้อะไรบางอย่างมากับนักเตะตัวเองหรือเปล่าเป็นสัญญาณเตือนแต่บางทีมก็มีนะครับ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันผู้บริหารอันนี้ผมก็ขอพูดหน่อยเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องจริงและตลกย้อนแย้งมาก สมมุติว่าเป็นโพสต์แบบนี้ แล้วเงินเดือนคุณจะไม่จ่ายเขาเงี้ย แล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยไปเตะเดินสายได้ไง เขาก็ผิดแหละเพราะสุดท้ายสัญญาคุณยังมีกับเขาแต่คุณจ่ายเงินเดือนเขาช้าเนี่ย เงินเดือนเขาไม่ออกเนี่ยเขาไม่มีเงินใช้เนี่ยเขาต้องหาเงินใช้อันนี้ก็ต้องเห็นใจถ้อยดีถ้อยอาศัยแต่ผมบอกนะครับหลักการของอาชีพมันไม่ควรทำอยู่แล้ว แต่ ถ้าคนหาเงินมันต้องดิ้น มันจะทำยังไงเพราะวันนี้สโมสรฟุตบอลหลายทีมไม่ได้จ่ายเงินเดือนเต็มปีนะครับไม่ได้เหมือนทีมใหญ่นะบางทีมจ่ายแค่ end of season ภาษามันคือจบฤดูกาลปุ๊บอ่ะ คือไม่มีการจ่ายเงินเดือนแล้วบางทีอาจจะดีหน่อยคือสมมุติจบลีก15เอ้ยผมจ่ายให้คุณถึงสิ้นเดือนนี้รับเต็มเดือน แต่บางทีมเนี่ย จบวันที่15ก็คูณหารกันเลยนะครับจบ15จ่ายครึ่งเดือนก็มีก็คุยกันแบบนี้นะครับนี่ก็คือข้อตกลงที่มันเกิดขึ้นจริงๆหรือแม้แต่ pre-season บางคนมาซ้อมวันที่ วันที่10สมมุตินะหรือบางทีมซ้อมวันที่1บางคนบอกว่าเฮ้ยผมขอมาช้าได้ไหมสมมุตินะตัวต่างชาติทีมก็บอกว่าได้นะแต่ว่าคุณมาเมื่อไหร่ก็จ่ายเงินเดือนเมื่อนั้นก็แฟร์บางคนบอกว่าอยากจะปรับตัวมาวันที่1ได้ไหมวันแรกเลยถ้าทีมมีงบประมาณทีมก็บอกว่ามาเลยเดี๋ยวจ่ายเต็มให้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับบางทีเนี่ยเรื่องพวกนี้ ก็เห็นใจนักเตะแต่มันก็พูดได้หมดไม่ได้เพราะบางเรื่องเนี่ยนักเตะก็เริ่มต้นจากความผิดก่อนในการที่ไปเล่นเดินสายแต่มันมีที่มาที่ไป ที่บางทีเราก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนกรวิทย์ ทศาที่เพิ่งแยกทางกับ บีจี ปทุมสถานีต่อไปเนี่ยคือราชันมังกรราชบุรี FC นะครับจะเป็นสัญญายืมตัวหรือว่าสัญญาถาวรเนี่ยรอยืนยันจากทาง2สโมสร เอาแบบนี้แล้วกันนะครับซึ่งก็เป็นดีลที่ผมว่าขาดอยู่สำหรับทางฝั่งของราชบุรีก็หวังว่าจะปิดดีลกันได้แล้วกันนะครับส่วนระยอง FC นะครับมีการต่อสัญญาดีโดนพคุณขัดตุ่นครับในทวารมือหนึ่งในวัย 28 ปีครับหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในซีซั่นที่ผ่านมาลงสนาม 32 เกมเก็บคลีนชีทได้ 13 เกมนะครับและเซฟจุดโทษได้ถึง 4 ลูกจาก 5 ครั้งที่ทีมเนี่ยเสียจุดโทษโดยนพคุณเนี่ยอยู่กับระยองเป็นซีซั่นที่ 5 ครับก็สยบข่าวลือเรียบร้อยว่าโค้ชชูจะหนีบเอาไปใช้งานที่สุโขทัยนะครับแล้วก็สยบข่าวลือได้ว่าระยองเองจะไม่ทำทีมต่อว่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวเหมือนกันนะครับผมไปฟังบอกว่าเฮ้ยหลายทีมนะจะมีทีมนั้นทีมนี้จะไม่ทำทีมต่อสุดท้ายระยองก็ยังคงสู้ต่อนะครับในเวทีลีกรองครับส่วนมิติใหม่ของการเปิดตัวอันนี้ก็ว้าวมากนะครับเพราะว่าผมไปจัดรายการที่ BG รายการ South Stand นะครับซึ่งอันเนี้ย เราก็ชื่นชมทีมงานเลยอยากจะเล่าซีนพวกนี้ให้ฟังหน่อยการเปิดตัวของไดโลอาเวสนะครับซึ่งจริงข่าวมันก็รู้กันมาตั้งนานแล้วแหละแต่ไดโลเนี่ยน่ารักมากคือเขาไม่ได้กลับไปที่บราซิลคือก็อยู่ที่นี่ต่อแล้วก็เดี๋ยววันที่12เนี่ย BG จะ pre-season แล้ววันแรกนะครับซึ่งไดโลเนี่ยคงจะอยู่ที่นี่ยาวๆไปเลยแล้วก็ไปตรวจร่างกายแต่เช้านะครับแล้วก็เดินทางมาที่สโมสรเพื่อมาออกรายการมาช่วยสร้างสีสันให้กับรายการนั่นแหละผมว่าก็น่ารักดีนะครับและการเปิดตัวมันก็มีอะไรใหม่ๆว้าวๆสำหรับทีมมีเดียน้องๆนะครับที่สโมสร BG ปทุมก็ชื่นชมแล้วก็อยากให้ทำงานคุณภาพแบบนี้ต่อไปถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยก็เข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้มีเวลาในการที่จะแบบโอ้โหต้องผลิตงานคุณภาพหรืออาจจะพูดตามหลักอะบางทีงานเก่าๆมันดีมากเพราะว่าตอนนั้นมันทำอะไรมันก็ใหม่หมดแต่พอมันทำซ้ำๆเดิมๆพวกเนี่ยมันอาจต้องหาจุดเปลี่ยนซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น turning point สำคัญที่ทำให้น้องๆเนี่ยไม่หยุดคิดนะครับในการเปิดตัวซึ่งดานิโลเองเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาตั้งเป้าอยากจะยิง 20-25 ลูกในซีซั่นนี้แต่ว่ามันต้องประกอบกับโอกาสในการลงเล่นซึ่งเขาบอกว่าเขาจะไม่เจ็บและเล่นได้เต็มซีซั่นเนื่องจากว่ากับชลบุรีเนี่ย ก็เป็นหลายเกมมากที่เขาหายไปนะครับซึ่ง ยืนยันว่าตรวจร่างกายผ่าน 100% และเขาก็อยากจะเล่นกับ BG เพื่อประสานงานกับนักเตะหลายๆคนที่เขาชื่นชอบอย่างคนที่เขาเห็นแล้วเขาแบบว้าวมากนั่นคือธีรศิลป์แดงดา นะครับแล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยแล้วก็เข้าใจว่า มีข่าวมาว่าโค้ชธงชัยสุโกกีเนี่ยอยากทำงานร่วมกับเขาเขาก็ได้ยินเหมือนกันแล้วก็ ชื่นชอบในสไตล์การทีมของโค้ชธงเหมือนกันรูปแบบการเล่นก็คงจะคลิกกับระบบโค้ชธงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าตัวที่มาของ BG ที่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นดีลใหญ่ที่ว้าวมากยังเน้นซื้อตัวในประเทศเป็นหลักเนี่ย จะตอบโจทย์วิธีการทำงานในรูปแบบของโค้ชธงชัยสุโกกีที่ส่วนใหญ่แล้วก็ชอบใช้นักเตะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับในการทำทีมในช่วงที่ผ่านมาครับส่วนเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า Facebook ของคุณพ่อลีออนเจมส์ครับซึ่งลีออนเจมส์เนี่ยเพิ่งจะไปเซ็นสัญญากับทางบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวก็คงรอการเปิดตัวและข่าวเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับซึ่งคนก็รู้อยู่แล้วแต่มันมีเรื่องครับตรงที่ว่าผมไปเห็นคุณพ่อของลีออนเจมส์เนี่ยมีการโพสต์ Facebook นะครับเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงสักน่าจะประมาณค่ำๆได้นะครับ ข้อความคือดีมาผมดีกลับ แต่ มาผมกลับพรุ่งนี้รู้เรื่องพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ที่เราลงคลิปกันเดี๋ยวคงมีรายละเอียดตามมาแน่นอนนะครับแล้วในคอมเมนต์เนี่ย ก็มีผมก็เดาไว้ว่า มันไม่น่าใช่ทีมใหม่กับบุรีรัมย์แน่เพราะบุรีรัมย์ไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าเซ็นสัญญาเรื่องจะแบบติดค้างนู่นนั่นนะ สุดท้ายก็เลยไปดูครับว่ามันเป็นปัญหาเรื่องอะไรในคอมเมนต์เนี่ยเอาว่าเนื้อหารวมๆนะคุณพ่อเขาก็บอกว่า 100% พรุ่งนี้รายละเอียดจะตามมาตอนนี้เอเย่นกำลังคุยกับทนายอยู่ครับโอ้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวเรารอตามกันนะเพราะว่าวันนี้ผมว่าคงมีโพสต์อะไรใหม่ๆมาแน่แหละระหว่างที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องใหม่ไปแล้วก็ได้ก็มีคนไปให้กำลังใจนะครับบอกว่าทำงานก็ต้องได้ค่าเหนื่อยซึ่งอันนี้ชัดเจนนะครับว่าน่าจะเป็นเรื่องระหว่างลีออนเจมส์กับทางต้นสังกัดเก่าหนองบัวแน่ๆและน้องก็ไม่เคยมีประวัติเหลวไหลในอาชีพเลยทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องและยุติธรรมและข้อความนี้ดีมากนะครับคุณพ่อเขาตอบบอกว่าบอกให้น้องไปรับเบี้ยเลี้ยงกับทีมชาติแทนเงินเดือนทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรกันแต่คนที่ไปทีมชาติด้วยกันจากสโมสรเดียวกันได้รับเงินเดือนอ้าว อันนี้มันยังไงแบบนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของลีออนเจมส์กับหนองบัวแน่เพราะว่าถ้าคุณพูดเรื่องของทีมชาติบอกให้ไปรับเงินเดือนทีมชาติไม่มีเงินเดือนแต่ว่าไอ้ช่วงที่ไปซีเกมเนี่ยมันมีเบี้ยเลี้ยงมีอัดฉีด แต่ว่าทีมชาติกับสโมสรเนี่ยมันคนละเรื่องกันเพราะว่าสัญญาของอาชีพก็ต้องแยกกันไป และก็บอกว่านักเตะ ที่อยู่ทีมเดียวกัน หนองบัวก็อภิสิทธิ์แสนศรีคำมวลบอกอภิสิทธิ์ได้เงินถ้าเป็นงี้นะแต่ว่าลีออนเจมส์ไม่ได้เงินอ้าวแล้วเงินไปไหนล่ะ แปลกเหมือนกันสรุปนี่คือเรื่องเงินแล้วนะครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับว่าจะมีโพสต์อะไรของคุณพ่อลีออนเจมส์กันบ้างแต่เรื่องนี้แปลกนะครับเรื่องนี้แปลก มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ยเพราะว่านักเตะเองก็ไม่น่ามีปัญหาและสโมสรหนองบัวจริงก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องเงินนะ เท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องพวกนี้แต่เอาเป็นว่าผมอาจจะพูดได้ไม่หมดแล้วกันรอนะครับให้เขาเคลียร์กันก่อนถ้าเขาเคลียร์กันลงตัวแล้วเนี่ยก็อาจจะนำเสนอกันต่อไปในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับและทั้งหมดนะครับก็คือตลาดซื้อขายที่เก็บรายละเอียดมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเล่าให้พวกเราฟังกันเพราะว่ามันก็มีข่าวสารในรอบวันค่อนข้างเยอะเราก็พยายามจะเก็บทุกทีมให้ได้มากที่สุดนะครับบางทีจะมีไทยลีก1ไทยลีก2บ้างนะครับแล้วแต่วาระที่รู้ข้อมูลมาก็เดี๋ยวมีโอกาสเราคงจะเล่าให้กันฟังแบบต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ